ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สอง
ยกที่หนึ่งของมวยคู่สำคัญครับท่านผู้ชมครับสวมกางเกงสีแดงนั้นโตโต้ปอพงสว่างเจ้าของฉายาจอมพลิกล็อก สวมกางเกงสีน้ำเงินอยู่มุมน้ำเงินวีระพล สหพรหม อดีตแชมเปี้ยนรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทแล้วก็ฟลายเวทของเวทีราชดำเนินครับวันนี้พบกันที่เวทีลุมพินี โตโต้เป็นมวยซ้ายวีระพลมวยขวาแต่ว่าชกได้สองแบบครับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ท่านผู้ชมที่ติดตามศึกยอดมวยดังมานะครับ เชื่อเหลือเกินว่าก็คงจะติดตาโตโต้ครับเป็นมวยซ้ายที่หมัดคมศอกคม ไฟล่าสุดก็ชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ชายน้อยเมืองสุรินทร์ สำหรับออสน้อย วีระพล สหพรหมก็เพิ่งชนะออสน้อยลูกพระบาทมาหมาดหมาด ยกที่หนึ่งครับ มวยซ้ายกับมวยขวาหันหน้าเข้าหากันก็เป็นมวยข้างเดียวกัน พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ทั้งคู่มาชั่งเมื่อแปดโมงเช้าวันนี้นะครับ ไม่มีเพิ่มไม่มีลดมาตามพิกัดพอดีพอดีเรียกว่ามาตามนัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ผู้ชมวันนี้หนาแน่นจริงๆครับถือว่าเป็นศึกเงินล้านขณะเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีนั้นยอดค่าผ่านประตูไปถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทแล้ว เรียกว่าฝนที่เทลงมานี้ไม่สามารถจะ หยุดยั้งคลื่นมหาชนซึ่งเป็นแฟนศึกยอดมวยดังไว้ได้ คู่เอกของรายการวันนี้พลาดไม่ได้ครับหลังสวนพันยุทธภูมิ นักชกมวยไทยซึ่งค่าตัวสูงที่สุด ในปัจจุบันนี้ พบกับแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุดครับแก่นศักดิ์สอเพลินจิต คู่นี้ก็เป็น ยกที่หนึ่งก็ยังดูเหลี่ยมดูชั้นดูเชิงกันก่อน วีรพลนั้นถือว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง โตโต้นั้นมวย ประเภทขวาตายซ้ายสลบแล้วมีศอกอีกต่างหาก ยกที่หนึ่งก็ยังดูชั้นดูเชิง กรรมการแหมฮุกขวาครับหมัดหน้าของโตโต้ฮือฮาทีเดียวครับแฟนทั้งสนามฮือฮา กรรมการพินิจวงสิงห์สินทุวิเศษก็เดินวนรอบๆนักมวยครับยกที่หนึ่ง วีรพลวางแข้งซ้ายไปทีหนึ่งโตโต้ก็ยังเฉยๆอยู่ โตโต้นั้นถือว่าจอมพลิกล็อกครับเมื่อสามปีที่แล้วนี่เป็นรองอำนาจศักดิ์สอสินสวัสดิ์แปดสิบหนึ่งครับ ฟันศอกโป้งเดียวนี่เราฮุกขวาไปทีหนึ่ง ชนะน็อกอย่างเรียกว่าล็อกถล่มสำเพ็งไม่ แล้วลูกเตะหลุดเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับโตโต้ถ้าเตะหลุดเมื่อไหร่อย่าเข้าไปชาร์จเพราะหมัดบวก twin action ของแกน่ากลัวมาก เรือต่อยจังหวะสวนกลับมานี่โตโต้ทำได้สวยแล้วก็โหดเหี้ยม เหลืออีกสามสิบวินาทีจะหมดยกแรก วีระพลก็ยังสะกิดสะกาวเบาๆอยู่โตโต้ถอยออกมา ยกหนึ่งยกสองมวยไทยยุคนี้ก็ยังไม่ต้องเร่งครับ เพราะเชื่อว่ากรรมการไม่ค่อยให้คะแนนนัก วีระพลขยับขยับเข้าไปหาหมดยกที่หนึ่ง
ศุกร์ที่แปดกันยายนนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ยกที่สอง
ครับก็ขึ้นยกสองเป็นไงครับคุณพิสุยกหนึ่งผมสังเกตว่าทั้งคู่นั้นยังยังไม่ค่อยจะผลีผลามเข้าทำกันนะครับ
ครับยังสงวนท่าทีอยู่ครับคุณอดุลเดชครับ ยกที่สองก็คงจะดีขึ้นแต่ว่ายกที่สามนี่แน่นอนต้องดูเดือดแน่
ครับ ดูตามรูปมวยแล้วรู้สึกว่าทางฝ่ายวีระพลนั้น ออกจะเป็นมวยที่หลักกว่านะครับ
ครับแล้วก็ผู้ชมในสนามขณะนี้ก็ให้วีระพลได้เปรียบนิดหน่อยครับนิดหน่อย
ครับเชิญยกสองต่อครับ
ยกที่สองของโตโต้วีระพลครับสวมกางเกงสีแดงโตโต้ปักกางเกงว่าโตโต้ครับมวยหมัดหนักศอกคม น้ำเงินนั่นวีระพลสาพรหมครับ มวยจังหวะฝีมือโตโต้นั้นเป็นนักชกจากอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม วีระพลสาพรหมนั้นอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาผู้ชมหนาแน่นจริงๆวันนี้ พัดลมดูเหมือนว่าจะไม่ทำให้เย็นเท่าไหร่แล้วครับ แต่ว่ามวยสนุกอากาศร้อนก็ทำให้ลืมๆไปซะได้ยกที่สองครับดูกันต่อไป วีระพลทักทายด้วยแข้งขวาทีหนึ่ง โตโต้นี่ชกมวยเมื่อครั้งแรกเมื่ออายุสิบสองขวบครับค่าตัวยี่สิบบาท แต่ไฟสูงสุดวันนี้แล้วครับ เจ็ดหมื่น บาท ชกมวยมาแล้วก็ปลูกบ้านแล้วก็มีเงินฝากอีก สองแสน วีระพลสาพรหมอากรรมการบอกว่า <laughs> ชกชกกันหน่อยชกชกกันหน่อยกรรมการพินิจครับ วีระพลนั้นค่าตัวไฟนี้ก็สิบโอ้โหฮุกขวาทีหนึ่ง สี่หมื่นเศษเศษฝรั่งก็เยอะครับมวยไทยนี่ ถือว่าเป็นถ้ามาวัดพระแก้วมาเกาะสมุยมาพัทยาแล้วก็ต้องไม่พลาดมาเมืองไทยครับถ้าหากว่าฝรั่งมาเมืองไทยต้องถึงเมืองไทยอย่างนี้แหละครับ วีระพลอ้าวโตโต้โดนกระแทกขวาตรง โอ้โหลูกเหมือนไม่แรงครับแต่เข้าจุดโฟกัส กรรมการนับ ถึงแปดครับถึงแปดโอ้โหโตโต้พลาดครับหมองู วีระพลรัวแล้วเดินเข้าไปรัวโตโต้ต้องสวมหมวกกันน็อกวีระพลมาเป็นชุดมาเป็นชุดลงแล้วครับ กรรมการยังไม่นับ แม่ลูกนี้เสียวไส้ครับวีระพลเตรียมเช็คบิลแล้วเตี้ยแล้ว มาเป็นชุดวีระพล โตโต้ต้องสวมหมวกกันน็อกต้องสวมหมวกกันน็อกลูกซ้ายมาเป็นชุดครับเหลืออีกหนึ่งนาที เหลืออีกหนึ่งนาที โตโต้แม่พลาดไปนิดเดียวครับ วีระพลวีระพลไม่ใช่มวยหมัดโตโต้เริ่มโดนลูกนี้มีกระแทกกรรมการต้องนับครับ กรรมการนับหกเจ็ด แปด เก้า อย่าล้มครับล้มแล้วเทคนิคกันน็อกเอาทันที กรรมการยุติการช ชกครับ technical knockout ครับเช็คบิล โอ้โห เหลืออีกสี่สิบวินาทีจะหมดยกที่สองครับ หมองูตายเพราะงูครับโตโต้นั้นคาดไม่ถึงครับว่าจะโดนหมัด
ครับ คุณผู้ชมครับ หมัดแรกนั้นเป็นหมัดขวาซึ่งโตโต้สะอึกเข้าไปหาเป็นจังหวะบวกไหมครับ
ครับจังหวะบวกแล้วเหมือนไม่หนักแต่ว่าเข้าจุดพอดีครับเรียกว่าจุดโฟกัสพอดีเลย
รู้สึกเป็นปลายคางครับร่วงทั้งยืนเลยครับ
ครับ เต็มเต็มผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักครู่คงจะมีภาพช้าให้ดู
ครับ